สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจมากๆเลย คือเรื่องโภชนาการสำหรับการกีฬา
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องกลไกการเผาผลาญไขมันเนี่ยเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ
ครับ เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาชุดหนึ่ง เป็นเนื้อหาจากการนำเสนอเกี่ยวกับสารอาหารต่างๆ ที่อาจจะมีบทบาทในเรื่องนี้ ซึ่งมาจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับผอยดรจันจิราอินตราจากแอมเวย์ประเทศไทย ท่านมีประสบการณ์พัฒนาผลิตภัณฑ์จนได้รางวัลมาแล้วด้วย
อืม ค่ะ มีรางวัลรับรอง
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาย่อยข้อมูลวิทยาศาสตร์พวกนี้แหละครับ ให้มันเข้าใจง่าย ๆ สกัดเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญสำคัญน่าสนใจออกมา โดยเฉพาะสำหรับคนที่รักการออกกำลังกาย หรือว่ากำลังมองหาวิธีจัดการน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพ มาดูกันครับว่าเบื้องหลังส่วนประกอบเหล่านี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ คือการทำความเข้าใจว่าสารอาหารแต่ละตัวทำงานยังไงเนี่ย มันจะช่วยให้เรามองข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในท้องตลาดได้แบบมีเหตุผลมากขึ้น
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่เชื่อตามโฆษณาอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
ก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องสารอาหารแต่ละตัว เรามาดูภาพรวมกันนิดนึงก่อนไหมครับ ข้อมูลจากกรมพลศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยออกกำลังกายกันเยอะมากเลยนะ กว่า 23 ล้านคน
โห เยอะนะคะ
แต่ที่น่าสนใจคือมีประมาณ 4.7 ล้านคน หรือราวๆ 8%เองครับ ที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอจริง
ซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับตลาดผลิตภัณฑ์โภชนาการการกีฬาในบ้านเรานะคะ ที่โตขึ้นเรื่อย ๆ เลย มีข้อมูลจาก Euro Monitor ค่ะ บอกว่าปี 2022 เนี่ย ตลาดนี้มูลค่าสูงถึง 905 ล้านบาท
ๆ ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็โตเฉลี่ยปีละเกือบ 8%มาตั้งแต่ปี 2015 เลย ซึ่งตลาดนี้เขาก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ มีกลุ่มเสริมสร้างความแข็งแรง กลุ่มให้พลังงาน แล้วก็กลุ่มที่เราจะเน้นกันวันนี้คือ กลุ่มช่วยเผาผลาญหรือ burn นั่นเองค่ะ
ครับ ในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาพูดถึงส่วนประกอบหลักๆ 3 อย่างเลย ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์กลุ่มเผาผลาญตัวใหม่ คือมีสารสกัดจากโมโรบลัดออเรนจ์
ค่ะ
แล้วก็ไอโซมอลทูโลสและแอลกลูตามีนเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าโมโรบลัดออเรนจ์ชื่อฟังดูแปลกใหม่ดีนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ชื่อน่าสนใจ
ครับ เขาบอกว่าส้มชนิดนี้มาจากซิซิลี อิตาลีเลยเหรอครับ ปลูกในดินภูเขาไฟ ใกล้ๆภูเขาไฟเอตนา
ใช่ค่ะ เป็นแหล่งเฉพาะเลย
แล้วสภาพอากาศที่นั่น อุณหภูมิมันต่างกันมากระหว่างกลางวันกลางคืน เนื้อส้มเลยมีสีม่วงแดงเข้มจัด เกือบดำเลย เขาว่าสีเข้มๆนี่แหละ คือสัญญาณของสารสำคัญบางอย่าง
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งของมันก็คือสีม่วงแดงเข้มจัดนี่แหละค่ะ มันมาจากสารกลุ่มแอนโทไซยานิน โดยเฉพาะตัวที่ชื่อไซยานิดิน 3-O กลูโคไซด์
แอนโทไซยานิน
ค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบทรงพลังมาก แล้วก็ยังมีสารดีๆ อื่น ๆ อีกเยอะเลยนะคะ เช่นฟลาโวนอยด์กรดไฮดรอกซีซินนามิก แล้วก็วิตามินซี ทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันค่ะ แล้วจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ คือ มีงานวิจัยชี้ว่ามันอาจจะช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ต่อสู้กับภาวะอ้วนได้ด้วย
โอ้มีงานวิจัยรองรับด้วย น่าสนใจมากครับ เล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับว่าผลเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ มีการศึกษาทางคลินิกเลยนะคะ เขาพบว่าการได้รับสารสกัด Moro Blood Orange วันละ 400 มิลลิกรัม ติดต่อกันประมาณ 3 เดือนนะคะ
ครับ 3 เดือน
ช่วยลดทั้งน้ำหนัก ลดค่า BMI และที่สำคัญคือเส้นรอบเอวกับรอบสะโพกเนี่ยลดลงอย่างเห็นผลชัดเจนทางสถิติเลยค่ะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กินสารสกัดนี้นะคะ
ลดรอบเอวรอบสะโพกได้นี่ ผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆ คนเลยนะครับ แล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมครับ หรือมีแค่งานวิจัยเดียว
มีอีกค่ะ มีการศึกษาที่ทำนานขึ้นไปอีกเป็น 6 เดือนเลย
6 เดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในกลุ่มคนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์นิดหน่อย คือ BMI ประมาณ 25-30อะค่ะ โดยเขาก็ให้ control อาหาร แล้วก็แนะนำให้ออกกำลังกายเบาๆ ร่วมด้วย เช่นเดิน 30 นาที 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ผลก็คือการลดลงมันยังคงต่อเนื่องค่ะ ทั้งน้ำหนัก รอบเอว รอบสะโพกลดลงมากกว่ากลุ่มที่ได้ยาหลอกอย่างชัดเจนเลย
อืม
ค่ะ แล้วนอกจากนี้ที่เกาหลีใต้เนี่ยอย.ของเขาก็รับรองคำกล่าวอ้างได้เลยนะคะว่า อาจมีส่วนช่วยลดไขมันในร่างกาย แล้วก็ยังมีการรับรอง True ID ด้วยที่เขาใช้ DNA ตรวจสอบว่าเป็นส้มโมโรของแท้จริง ๆ
โห มีการตรวจสอบ DNA ด้วย แล้วมันทำงานยังไงครับ ทำไมถึงช่วยลดไขมันลดรอบเอวได้ขนาดนั้น
กลไกหลักๆ ที่น่าสนใจนะคะ คือสารสกัดจากส้มโมโรเนี่ย มันเข้าไปเหมือนกับขัดขวางอะค่ะ ขัดขวางกระบวนการสร้างแล้วก็สะสมไขมันใหม่ในเซลล์ไขมันของเรา
ขัดขวางการสร้าง
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่า adipogenesis นะคะ พูดง่ายๆ คือมันเหมือนไปเบรกการสร้างไขมันใหม่ แล้วก็ลดการเก็บไขมันชนิดไตรกลีเซอไรด์ในเซลล์ไขมันด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนไปสั่งให้โรงงานผลิตไขมันมันทำงานช้าลง หรือว่าหยุดไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันเป็นลดการแสดงออกของยีน หรือเหมือนกับคำสั่งทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างไขมันหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ แล้วก็ลดการทำงานของเอนไซม์สำคัญสำคัญที่ใช้สร้างกรดไขมัน เหมือนเราไปปิดสวิตช์เครื่องจักรบางตัวในโรงงานนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้มันยังช่วยลดสารอนุมูลอิสระ หรือเหมือนของเสียที่เกิดขึ้นในเซลล์ไขมัน แล้วก็เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติในเซลล์ด้วย ซึ่งก็มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองสนับสนุนนะคะว่า หนูที่กินอาหารไขมันสูงๆ แต่ได้สารสกัดโมโรร่วมด้วยเนี่ย มีไขมันสะสมลดลงไปเยอะมาก เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้เลยค่ะ
โอเค เข้าใจภาพแล้วครับ คือตัวนี้เน้นไปที่การยับยั้งการสร้างและสะสมไขมันใหม่เป็นหลักเลย ทีนี้ตัวต่อไปไอโซมอลทูโลสชื่อนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลยครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
ค่ะไอโซมอลทูโลสจริง ๆ แล้วมันก็คือคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งนะคะ สกัดมาจากหัวชูการ์บีทด้วยกระบวนการทางชีวภาพ
คาร์โบไฮเดรต
ใช่ค่ะ ให้ความหวานประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำตาลทราย แต่ว่าจุดเด่นของมันไม่ได้อยู่ที่ความหวานค่ะ
อ้าวเหรอครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วจุดเด่นมันคืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่ความหวาน
จุดเด่นคือมันเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายเราย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ช้ามากๆเลยค่ะ
ช้า
ช้ากว่าน้ำตาลทรายทั่วไปถึง 4-5 เท่าเลยทีเดียว เพราะว่าโครงสร้างโมเลกุลมันต่างกันนิดหน่อย ทำให้มีค่าดัชนีน้ำตาลหรือ glycemic index GI ต่ำมากค่ะ แค่ 32 เอง
โห GI 32 นี่ต่ำมากนะครับ หมายความว่ามันไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงปรี๊ดแรงกินเข้าไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พอน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงร่างกายก็ไม่ต้องหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเยอะๆ เพื่อมาจัดการกับน้ำตาลนั้น
ครับ
ผลที่ตามมาก็คือระดับน้ำตาลในเลือดจะค่อนข้างคงที่ ให้พลังงานกับเราอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็นานขึ้นด้วยค่ะ
ให้พลังงานนานขึ้น อันนี้ดีเลย แล้วมันเกี่ยวกับการเผาผลาญไขมันยังไงครับ การที่มันย่อยช้าให้พลังงานนานเนี่ย
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาอินซูลินในเลือดเราสูงๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนสัญญาณบอกร่างกายว่า เฮ้ย ตอนนี้พลังงานจากน้ำตาลมีเยอะนะ หยุดเผาผลาญไขมันก่อน
อ๋อ ครับครับ
แต่พอเรากินไอโซโมทูโลสอินซูลินมันไม่พุ่งสูง ร่างกายก็จะไม่ได้รับสัญญาณให้หยุดเผาไขมันไงคะทำให้ช่วงนั้นน่ะร่างกายสามารถดึงไขมันที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงาน หรือที่เรียกว่า fat oxidation ได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ
เหมือนเปิดโอกาสให้ร่างกายได้ใช้ไขมันมากขึ้นนั่นเอง แถมยังช่วยประหยัดพลังงานสำรองในกล้ามเนื้อ หรือไกลโคเจนนะคะ ไว้ใช้ได้นานขึ้นด้วย มีงานวิจัยสนับสนุนเรื่องนี้อยู่ค่ะว่าช่วยเพิ่มการใช้ไขมันเป็นพลังงานได้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือให้พลังงานแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไม่ไปขัดขวางการดึงไขมันมาใช้อีกด้วย แบบนี้นี่เอง น่าสนใจมากครับ ทีนี้ส่วนประกอบตัวสุดท้ายที่เขาเน้นคือ L-กลูตามีน
ค่ะ
L-กลูตามีน
ตัวนี้เหมือนจะคุ้นๆหูหน่อยนะครับ ผมว่านักกีฬาน่าจะรู้จักกันดีเลย
ใช่ครับ แอลกลูตามีนนี่เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่มีบทบาทหลากหลายมากๆเลย ในเอกสารเนี่ยเขาสรุปประโยชน์หลักๆ ไว้ 3 ด้านเลยครับ ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมน้ำหนัก
ครับ มีอะไรบ้างครับ 3 ด้านนี้
อย่างแรกเลยนะคะ คือช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันและลดน้ำหนักค่ะ เผาผลาญไขมัน
ใช่ค่ะ กลูตามีนเนี่ยช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญโดยรวม แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญพลังงานหลังออกกำลังกาย หรือที่เรียกว่า after burn effect EPOC นะคะ นอกจากนี้ยังอาจจะช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นทำให้ดึงไขมันมาใช้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดการที่ร่างกายจะต้องสลายกล้ามเนื้อมาสร้างเป็นน้ำตาล แล้วก็อาจจะมีส่วนช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ด้วยนะคะ
อืม ครบเลยเรื่องเผาผลาญ อย่างที่สองแล้วครับ
อย่างที่ 2 คือเรื่องการสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อค่ะ อันนี้เป็นบทบาทที่คนน่าจะรู้จักกันเยอะ
ครับครับ อันนี้คุ้นเคย
ค่ะ กลูตามีนช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ แล้วก็ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายหนักๆ ช่วยให้กล้ามเนื้อเติบโต ซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ลดอาการปวดเมื่อย แล้วก็เร่งการฟื้นตัวโดยรวมค่ะ
และอย่างสุดท้ายครับ
อย่างสุดท้ายคือการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันค่ะ
ภูมิคุ้มกัน
แล้วก็เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน ทีนี้การออกกำลังกายหนักๆเนี่ยอาจจะทำให้ระดับกลูตามีนในร่างกายมันลดลงชั่วคราว แล้วก็ส่งผลต่อภูมิคุ้มกันได้ การเสริมกลูตามีนเข้าไปก็เลยอาจจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้เป็นปกติ ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อหลังจากการฝึกซ้อมหนักๆได้ค่ะ
โห แอลกลูตามีนนี่ทำหลายหน้าที่เลยนะครับ ทั้งช่วยเผาผลาญ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วย โอเค เราได้เจาะลึก 3 ตัวหลักไปแล้วนะครับ คือ Moro Blood Orange เน้นบล็อกการสร้างไขมัน
ค่ะ
ไอโซมอลทูโลสให้พลังงานสม่ำเสมอ พร้อมเปิดทางให้เผาไขมัน แล้วก็แอลกลูตามีนที่ช่วยทั้งเผาผลาญ ฟื้นฟู แล้วก็ภูมิคุ้มกัน
ครบเลยค่ะ
แต่ในเอกสารเนี่ยเขาก็ยังพูดถึงสารสกัดอื่น ๆ ที่นิยมใช้เพื่อช่วยลดไขมันอีกหลายตัวเลยใช่ไหมครับ อย่างพวกชาเขียว สาหร่ายสีน้ำตาล CLA ส้มแขก ถั่วขาว กาแฟเขียว
ใช่ค่ะ มีอีกหลายตัวเลย พวกนี้มันทำงานต่างจาก 3 ตัวแรกที่เราคุยกันยังไงบ้างครับ พอจะสรุปให้เห็นภาพรวมได้ไหมครับ ได้ค่ะ แต่ละตัวก็จะมีกลยุทธ์หลักที่เน้นต่างกันไปนะคะ สรุปแบบกระชับๆตามข้อมูลนะคะ อย่างชาเขียวที่มีสาร EGC กับสาหร่ายสีน้ำตาลที่มีสารฟูโคแซนตินเนี่ย กลุ่มนี้จะเน้นไปที่การเร่งเครื่องระบบเผาผลาญค่ะ
เร่งเครื่อง
ค่ะ คือเพิ่มการใช้พลังงานโดยรวมของร่างกาย เพิ่มการสร้างความร้อนในร่างกายหรือ thermogenesis แล้วก็กระตุ้นการสลายไขมันที่เก็บไว้ออกมาใช้ ถ้าเทียบกับ Moro Blood Orange ที่เน้นป้องกันการสร้างไขมันใหม่ กลุ่มนี้จะเน้นกำจัดไขมันเก่า แล้วก็เพิ่มการใช้พลังงานมากกว่า
อ๋อ คนละแนวทางกัน
ค่ะ แล้วก็มี CLA จากน้ำมันดอกคำฝอย ตัวนี้กลไกน่าสนใจคือลดการสะสมไขมันใหม่ คล้ายๆโมโร แต่ก็เพิ่มการนำไขมันเก่ามาเผาผลาญด้วย แล้วก็มีจุดเด่นคืออาจจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้ดีในช่วงที่เราลดไขมันค่ะ
รักษากล้ามเนื้อด้วย อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ส่วนผลส้มแขกที่มีสาร HCA เนี่ย ตัวนี้ทำงานโดยไปขัดขวางเอนไซม์ตัวสำคัญ ที่ใช้เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินให้กลายเป็นไขมันสะสม
อ๋อ บล็อกการเปลี่ยนแป้งเป็นไขมัน
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือพยายามลดการเปลี่ยนแป้งน้ำตาลให้เป็นไขมันไปเก็บไว้นั่นเอง แล้วก็อาจจะช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ด้วย
ครับครับ
แล้วก็ถั่วขาวกับถั่วเหลืองหมัก กลุ่มนี้เป็นสาย blocker ค่ะ คือไปยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ย่อยพวกแป้งและน้ำตาลทำให้ร่างกายดูดซึมพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตกลุ่มนี้ได้น้อยลง
บล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาล
ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเมล็ดกาแฟสดหรือกาแฟเขียว อันนี้คือเมล็ดกาแฟดิบๆ ที่ยังไม่คั่วนะคะ สารสำคัญคือกรดคลอโรเจนิก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วมันจะหายไปเยอะเลยถ้าเอาไปคั่ว
อ๋อ ต้องเป็นกาแฟเขียว
ค่ะ มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองชี้ว่าอาจจะช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมันจากอาหาร แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญไขมันในตับ แล้วก็คาเฟอีนธรรมชาติในเมล็ดเนี่ยก็ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ด้วยค่ะ
ฟังดูมีหลายแนวทางมากๆเลยนะครับเนี่ย ทั้งบล็อกการดูดซึม บล็อกการสร้าง เร่งการเผาผลาญ ควบคุมความอยากอาหาร พอจะจัดกลุ่มให้เห็นภาพรวมกลยุทธ์ต่างๆ ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับว่ามันมีกี่แนวทางหลัก
ได้ค่ะ ถ้าลองจัดกลุ่มตามกลไกหลักๆ ที่สารเหล่านี้พุ่งเป้าไปนะคะ ก็อาจจะแบ่งได้ประมาณนี้ค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มบล็อก หรือชะลอการดูดซึมพลังงาน พวกนี้ทำงานตั้งแต่ด่านแรกเลย คือลดการดูดซึมสารอาหารที่ให้พลังงาน เช่นพวกถั่วข้าว ถั่วเหลืองหมักที่บล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาล
ๆ ครับ
หรืออาจจะรวมถึงเมล็ดกาแฟสดที่อาจมีผลต่อการดูดซึมไขมัน อันนี้จากผลในสัตว์ทดลองนะคะ
กลุ่มแรกบล็อกการดูดซึม
กลุ่มที่ 2 กลุ่มยับยั้งการสร้างไขมันใหม่ คือป้องกันไม่ให้ร่างกายสร้างไขมันไปเก็บเพิ่ม เช่นผลส้มแขกที่ไปขวางเอนไซม์เปลี่ยนแป้งเป็นไขมัน แล้วก็โมโรบลัดออเรนจ์ที่ไปลดคำสั่งสร้างไขมันในระดับยีนเลย
โอเค กลุ่มยับยั้งการสร้าง
กลุ่มที่ 3 กลุ่มควบคุมความอยากอาหารค่ะ ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มหรืออยากกินน้อยลง เช่นผลส้มแขก แล้วก็แอลกลูตามีน
คุมหิว
ค่ะ กลุ่มที่ 4 กลุ่มเร่งการสลายหรือเผาผลาญไขมันเก่า พวกนี้เน้นไปที่การดึงไขมันที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานค่ะ เช่น ชาเขียว สาหร่ายสีน้ำตาล CLA เมล็ดกาแฟสด แอลกลูตามีน แล้วก็ไอโซมอลทูโลสที่ช่วยทางอ้อมโดยไม่ทำให้อินซูลินสูงไปกดการเผาผลาญไขมัน
กลุ่มนี้เร่งเผาของเก่า
และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มเพิ่มอัตราการเผาผลาญโดยรวม หรือการสร้างความร้อนทำให้ร่างกายใช้พลังงานมากขึ้นตลอดวัน เช่น ชาเขียว สาหร่ายสีน้ำตาล
เพิ่มการใช้พลังงานรวม
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าแต่ละตัวมีเป้าหมาย มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไป บางทีการใช้หลาย ๆ กลไกประกอบกันก็อาจจะให้ผลที่ดีกว่าก็ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ต้องย้ำเสมอ แล้วข้อมูลในเอกสารก็เน้นย้ำมาก ๆ คือ สารอาหารเสริมเหล่านี้จะได้ผลดีที่สุดเมื่อใช้ร่วมกับการปรับพฤติกรรมค่ะ
อ๋อ ครับ
ทั้งการควบคุมอาหารที่เหมาะสม แล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เหมือนที่เราเห็นในการศึกษาของ Moro Blood Orange นั่นแหละค่ะ ที่กลุ่มทดลองเขาก็มีการควบคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
เข้าใจเลยครับ คือสารพวกนี้เป็นเหมือนตัวช่วยเสริม ไม่ใช่ทางลัดที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วไอ้ตารางแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เห็นในเอกสารล่ะครับ อันนั้นคือต้องทำตามเป๊ะๆเลยไหมอะ
อ๋อ ไม่จำเป็นค่ะ ตารางนั้นเป็นเพียงตัวอย่างการจัดสรรสารอาหารเสริมต่างๆ ให้เข้ากับช่วงเวลา แล้วก็มื้ออาหารในแต่ละวันเท่านั้นเองค่ะ
แค่ตัวอย่าง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวที่เหมาะกับทุกคนนะคะ เพราะแต่ละคนก็มีเป้าหมาย มีตารางชีวิต แล้วก็มีการตอบสนองต่อสารอาหารแตกต่างกันไป ควรจะพิจารณาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองเป็นหลักมากกว่าค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เจาะลึกกลไกการทำงานที่มันหลากหลายมากๆเลยนะครับ ที่สารอาหารต่างๆ ใช้ในการแบบว่าต่อสู้กับไขมัน
ค่ะ หลากหลายจริง ๆ
ตั้งแต่ด่านหน้าอย่างการบล็อกการดูดซึม ไปจนถึงการยับยั้งการสร้าง การกระตุ้นการเผาผลาญ การควบคุมความอยาก แล้วก็การให้พลังงานที่เอื้อต่อการใช้ไขมันโดยเฉพาะ 3 ตัวหลักที่เราลงลึกกันไปคือ โมโรบลัดออเรนจ์ ไอโซมอลทูโลส และก็แอลกลูตามีน
ซึ่งมีกลไกที่ดูจะสนับสนุนซึ่งกันและกันได้น่าสนใจนะคะ
ใช่เลยครับ
การทำความเข้าใจวิธีคิดหรือว่ากลไกเบื้องหลังของสารอาหารแต่ละชนิดเนี่ย ดิฉันว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ในการประเมินข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราเห็นกันเยอะแยะในท้องตลาด
ครับ
จะช่วยให้เราตั้งคำถามได้ว่า เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์นี้เน้นกลไกไหน แล้วมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อย่างการศึกษาในคนรองรับน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วมันสอดคล้องกับความต้องการหรือเป้าหมายของเราจริง ๆ หรือเปล่า
จริงด้วยครับ แล้วพอเราเห็นว่าการจัดการไขมันมันมีหลายเส้นทางหลายกลไกเหลือเกินนะครับ ทั้งสร้าง ทั้งเก็บ ทั้งเผา ผมว่าน่าคิดต่อเล่นๆนะครับว่า การเข้าใจกลไกเฉพาะเจาะจงเหล่านี้เนี่ย นอกจากจะช่วยเราเลือกอาหารเสริม แล้วมันอาจจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนการเลือกอย่างอื่นในชีวิตประจำวันของเราได้อีกบ้างไหมครับ เช่นการเลือกชนิดอาหารที่เรากิน หรือแม้แต่จังหวะเวลาในการกินอาหารก่อนหรือหลังออกกำลังกาย
อืม น่าสนใจค่ะ
เพื่อให้มันสอดคล้องกับกลไกที่เราอยากจะส่งเสริมเป็นพิเศษ เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น ก็น่าคิดนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นมุมมองที่ดีมาก
ครับสำหรับการสำรวจข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ